ຈະเริญพร พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระอาจารย์วิสัชนา วาระปัญโญ มื้อนี้ได้เอาขันติว่าด้วยเรื่องความอดทน มาเผยแผ่และอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ความอดทนนั้นบ่แม่นแต่ว่าเป็นอดทนต่อคำเว้าหรือการกระทำของผู้อื่นเท่านั้น แต่หากขยายความออกไปแล้ว ความอดทนนั้นเป็นการอดกลั้นต่อการบีบบังคับซึ่งสภาวะกิเลสที่มายั่วยุจิตใจของเรา ให้โกรธให้เคือง ให้เกิดอกุศล ขันติความอดทนจึงเป็นเกราะกำบัง กั้นกิเลส บ่ให้สิ่งเหล่านั้นมายั่วยุได้ ออกตนญาติโยม มีเสื้อผ้าอาภรณ์ แก้วแหวนเงินคำ ประดับประดาตามร่างกายให้สวยสดงดงาม แต่ว่าในทางนักปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้ทรงภูมิธรรม ทรงภูมิความรู้นั้น มีขันติเป็นเครื่องประดับประดา เหมือนดังพุทธสุภาษิตบทหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ขันติ ธีระสัตลังกาโล ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ อีกประการหนึ่งความอดทนนั้นย่อมนำความสุขมาให้ในภายภาคหน้า ยอมลำบากอดทนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดในภายหน้า ขันติหิตะสุขาวหา ความอดทนนำมาซึ่งประโยชน์สุขอย่างยิ่งในภายภาคหน้า ขอเจริญพร